แต่ปัญหามันถ้ารถไถนาเดินตามของเฮาหนักทางหลังหลาย เฮาสิขับยากนะครับเวลาออกไฮ่ออกหยังเนี่ย น้ำหนักมันบ่ได้ไปทุ่มลงกับล้อหน้า มันก็สิฟรีลากบ่อยากไปนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทิดยาวบ่าวอีสานครับมื้อนี้ทิดยาวสิมา รีวิวการประกอบโครงรถอีแต๊กนะครับพ่วงสาลี่ พ่วงรถไถนาเดินตามเฮานี่ล่ะพี่น้อง นะครับก็มี เอฟ ซี นะครับเพิ่นอยากได้แบบ ของโครงรถอีแต๊ก พ่อสิ ให้ได้บ่นะครับทิดยาวก็ สัญญากับเพิ่นว่าจะมารีวิว ให้เพิ่นได้เบิ่งนะครับก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสนะครับเนาะก็มี เอฟ ซี นะครับก็ถามมาถึงขนาดความยาวตั้งแต่หูลาก ไปฮอด หม่องเฮานั่ง มันเท่าใดนะครับ มันก็ ขึ้นอยู่กับ ขนาดของ หางรถนะครับรถห้าลังรุ่นห้าลังยี่ห้อนะพี่น้องมันความยาวนี่สิบ่เท่ากันนะครับโครงบิ๊กจิ๋วรถคันเก่าของทิดยาวนะครับความยาวของหางบิ๊กจิ๋วมันก็อยากสั้นจังหน่อยเนาะเพิ่นก็มายืมไปใส่โครงอันอยุธยาแท็กเตอร์นะครับเพิ่นเลี้ยวบ่ได้มันมันแคบเพราะว่าหางของอันโครงอยุธยามันอยากยาวนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็ถามมาว่า เหล็กรางน้ำเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ตั้งแต่ที่ยาวซื้อนี่มัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เจ็ด บาทนะครับแต่ตอนนี้บ่รู้นะครับมันขึ้นอยู่กับ แต่ละมื้อมันสิปรับอยู่ตลอดเวลานะครับราคาเหล็กก็ได้เนาะมันก็บ่แน่นอนนะครับอ่า แล้วก็ เอฟ ซี ก็ถามมาอีกว่าความหนาความบางเท่าไหร่นะครับมันเป็น รุ่นมาตรฐาน มันสิมีออกมาขนาดเดียวกันเบิดนะครับ สิความหนาความบางสิมีแต่รุ่นนี้รุ่นเดียวว่าซั่นสำหรับร้านที่ทิดยาวไปซื้อแต่ว่าร้านอื่นทิดยาวก็บ่รู้ปานใดนะครับอันนั้นแต่ว่าตามตามเบิ่งแล้วนะครับเคยซื้อมาเฮ็ด หลายเทื่อแล้วนะครับมันก็ขนาดนี้ตลอดนะครับสำหรับความหนาความบางของ เหล็กรางเหล็กรางน้ำนะครับ <laughs> ทิดยาวเคยรีวิวข้อรถข้อรถตรงนี้ขาดเนาะ มี เอฟ ซี บอกว่าใส่แบบข้อตรง น่าจะดีกว่านะครับ แบบข้อตรงที่ยาวเคยเอามาใส่แล้วนะครับที่ข้อตรงหมายถึงมันบ่มีตัวปรับตัวนี้นะครับพี่น้อง ทิดยาวเคยเอามาใส่แล้วนะมันมันปัญหามันมีอยู่หม่องนี้พี่น้อง เดี๋ยวทิดยาวสิเฮ็ดสู่เบิ่ง ปัญหามีอยู่หม่องเดียว สำหรับข้อตรงเวลาเฮา สิถอย สิเดินหน้าสิถอย มันบ่ดีเท่าดีอยู่พี่น้อง แต่ ตัวนี้นะครับทิดยาวสิปรับให้เบิ่ง ข้อตรงเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเฮาใส่ไปโดนๆนะพี่น้อง มัน โอ้คือลงคักแท้ <laughs> มันมันสิเป็นแบบนี้ครับ มันสิเลี้ยวรถบ่ได้เลย นะครับ กลับด้านใส่นะครับ มันสิเป็นลักษณะเนี่ย เวลาเฮานั่งเวลาเฮาขับเนี่ยมันมันสิเลี้ยวบ่ได้ แรกๆใหม่ๆดีครับ สำหรับข้อตรง ก็รุ่นราคาประมาณปานกลางนี่แหละถ้าถ้าใส่ของแท้ของแพงอาจสิได้อยู่แต่ว่า ทิดยาวก็เคยซื้อรุ่นราคากลางๆมาใส่นะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะนี้แหละ แล้วทิดยาวก็กลับด้านมานี่เพราะว่ามันหมุนได้หมุนได้รอบพี่น้อง หมุนได้รอบเลยทิดยาวกลับด้านใส่ ได้ ครับหางก็ดีดขึ้นอยู่ แต่บ่ทันได้โดนครับมันก็ต่ำลงต่ำลง กลับหน้ากลับหลังข้อตัวนี้ขาด ได้ถิ่มซื่อๆทิดยาวก็เลย มาใส่ตัวนี้ครับเฮาอยากให้มันขึ้นมันลง เพียงใดก็ได้นะครับอันนี้ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่น แนะนำเข้ามาเนาะแต่ว่า ทิดยาวเคยเคยใส่เคยลองมั้งแล้วมัน สู้ตัวนี้บ่ได้อันนี้คือ ข้อแตกต่างระหว่าง ข้อลากแบบตรงกับแบบปรับนะครับ อ่าขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เพิ่นแนะนำเข้ามา แต่ยังมีอีกนะครับ มีเป็นเหล็กแบบใดนะครับ ที่เอามาเฮ็ดเทรลเลอร์เนี่ยบอกแน่ <laughs> นะครับทิดยาวก็ เคย ได้แนะนำเพิ่นไปแน่แล้วล่ะนะครับมื้อนี้ก็สิมาบอกนะครับแล้วก็ มี เอฟ ซี อีกท่านนึงถามมาว่าการวางเพลา นะครับการวางเพลากับคานรถเนี่ย เฮาสิคำนวณแบบใดครับมื้อนี้ทิดยาวก็สิมาอธิบายให้พี่น้องได้ฟังโดยละเอียดครับ ขออนุญาตเปิดเปิดดับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เฮาก็สิได้เห็นกันแบบ ละเอียดเนาะพี่น้อง สำหรับรถทิดยาวนี่ ครับสิวัดสู่เบิ่งพี่น้อง ตั้งแต่ หูลากมาหางหางรถของทิดยาวนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน นะครับ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับตั้งแต่หางรถมานี่ครับพี่น้อง สำหรับคานตัวนี้ครับพี่น้องเฮาก็สิเริ่ม เอาจากจุดศูนย์กลางของเพลานะครับจุดศูนย์กลางของเพลานี่แหละ ระหว่างเครื่องกลางของมัน เป็นเกียนเลยครับ อ่าเฮาสิเริ่มต้นอยู่นี่เนาะ ความยาวของของเหล็กคานตัวนี้ว่ามันเป็นจังไดนะครับ ก็ อันนี้คือจากจุดศูนย์กลางเด้อพี่น้องเด้อจากศูนย์กลางของเพลานะครับมาจนฮอดหม่องหูลาก นะครับ สามเมตร สามเมตร หนึ่งเซน นะพอดี ทิดยาวไปซื้ออยู่ร้าน ให้ ช่างเขาตัดเคิงเลยครับ ให้ช่างเขาตัดเคิงเลย เพราะว่าปกติแล้วเหล็ก มาตรฐานจากโรงงานเกือบทุกตัวมันสิเป็น หกเมตรกับอีกสองเซนนะครับ เกือบทุกตัวนะอาจจะยาวกว่านั้นอาจจะสั้นกว่านั้นบ่หลาย ช่างเขาตัดเคิงให้มันก็เลยเป็น สามเมตรกับอีกหนึ่งเซนนะครับ ตัดเคิงพอดีเลยพี่น้อง ตัดเคิงมานะครับตกตัวละสามเมตรได้คู่หนึ่งพอดีนะครับ อันนี้คือมาตรฐาน เสี่ยวยาวกว่านี้ก็บ่ได้ นะครับ เราจากจากตัวเหล็ก สามเมตรของเฮามาเหล็กล่างของเฮามาฮอดหูลากครับห้าสิบเซนนะครับ ก็สิรวมเป็นสามเมตร ห้าสิบเซนนะครับ จากหูลาก ไปฮอดเท่า สามเมตรห้าสิบเซนนะครับ มาที่นี้ตอบคำถามของ เอฟ ซี นะครับ บอกว่า จากหูลาก มาฮอด มาฮอดหมองนั่ง นะครับ เท่าไหร่ ทิดยาวเอาฮอดสองเมตรนะพี่น้องสองเมตรพอดีนะครับ สองเมตรพอดี ทิดยาววัดเบิงหางของ รถไถนาเดินตาม มันอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน ทิ่มระยะห่างจากเจ็ดสิบมาฮอดสองเมตรเป็นสามสิบเซนพอดี เพราะว่า ทิ่มระยะห่างเพราะว่าพื้นที่พักเท้านะครับเป็นที่พักเท้า นี่คือ พอดีพอดีนะครับก็ก็ แล้วแต่พี่น้องถ้าอยากได้กว้างก็นั่น เราก็สามารถยืดออกมาได้ ก็ยืดได้อีกอยู่ครับอาจจะยืดออกมาจากสิบเซนก็ได้นะครับ แต่ข้อเสียของมัน ตัวนี้เฮาสิอ่อน นะครับ จำเป็นต้องเอามาใกล้ๆนะครับหรือว่าสั้นพี่น้อง ยืดออกมาจากสิบเซนแล้วหาเหล็กมาเสริมนี่ก็ก็ได้คือกันนะครับถ้าอยากได้หมองนั่งกับหมองพักเท้าให้มันกว้างขึ้นนะครับ ตัวหมองนั่งทิดยาวนี่ ได้แค่สามสิบเซนนะครับ เพราะว่าจำกัดด้วยเหล็กเนาะถ้าทิดยาวยืดตัวนั้นออกก็สิได้อยู่สี่สิบเซนนั่งแบบสะดวกสบายเลยนะครับ เอาต่อไปครับพี่น้อง ก็สิมาเฮ็ด มาเฮ็ดโครงเนาะก่อนอื่นก็ต้องเฮ็ด คานมันก่อนนะครับ ตัวนี้ กว้างแค่ เก้าสิบเซน นะครับ ต้องเฮาต้องวางตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าเฮาสิได้เฮ็ดอัน ตัวด้ำมันนะครับนี่คือตัวด้ำพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดตัวนี้ก่อน แล้วเฮาจังเอาตรงมาวางนะครับตรงอันนี้เอิ้นตรงเนาะ ตรงมันอันนี้เป็นคานมัน คานสำหรับติดด้ำนะครับอันนี้คานคานสำหรับลากความยาวความยาวของเฮือนรถนะครับอยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตรพอดี นะครับ ครับเหล็กช่วงล่างทั้งเบิดนะครับ พี่น้องจะสิเป็นเหล็กล่างนะครับ ใช้เหล็กล่างอยู่นะครับเส้นที่หนึ่งคือคานคานลาก เส้นที่สอง ลงตัวพอดีเลยพี่น้อง เส้นที่สองนี่ เป็นคานสำหรับเฮ็ดดั้มเส้นที่สามครับ เอามาเฮ็ดตรง ตรงมันนี่สิตัดได้ ความกว้างมันอยู่เมตรห้าสิบนะครับ พี่น้องเหล็กหกเมตร ตัดได้อยู่สี่ตัว สรุปแล้วรวมแล้วเบิดเหล็กล่างอยู่สามเส้นนะครับ ที่ยาวก็ได้ซื้อ ได้ซื้อเหล็กล่างสองนิ้วนะครับ มาเสริม ถ้าบ่ใส่ตัวนี้มันก็อ่อนนะครับ ความแข็งแรงก็สิบ่มีก็สิได้ใส่เป็นระยะเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางในก็มีอีกนะครับ ทางในนี่ก็มีอีกก็ทิดยาวก็สิใส่เอาเหล็กล่างสองนิ้วมาเสริมเป็นระยะเพื่อมายึดความแข็งแรง เหล็กตัวนี้นะครับ เป็นเสา เสาข้างนะครับ เป็นเหล็ก นิ้วจุดสองคูณนิ้วจุดสองนะครับ อย่างหนา ราคาเหล็กตัวนี้ก็ หกร้อยกว่าบาทเกือบเจ็ดร้อยนั่นแหละพี่น้อง เหล็กตัวนี้ใส่อยู่สามเส้นนะครับ ส่วนเอา ตัวไม้แอมมะขางนี่เป็นเป็นเหล็กเก่า
เหล็กเศษ
เหล็ก ม้างออกจากประตูเหล็ก ที่นี่ ทิดยาวสิมา มาแบ่งว่าสิใส่ดำระยะใดนะครับ มันยังสิพอดีนะครับ ส่วนความยาวของโครงของเฮือนรถนี่อยู่ที่สองเมตรเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่สองเมตร ว่าที่นี่ที่ทิดยาวนี่ ถ้าแบ่งครึ่งนี่ ถ้าแบ่งครึ่งพอดี เมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง ถ้าแบ่งครึ่งนี่ เวลาดำง่ายนะครับ แต่ปัญหามัน ถ้ารถไถนาเดินตามของเฮาหนักทางหลังหลาย เฮาสิขับยากนะครับ เวลาออกไฮ่ออกหยังเนี่ย น้ำหนักมันบ่ได้ไปทุ่มลงกับล้อหน้านะ มันก็สิฟรีลากบ่อยากไปนะครับ การแบ่งครึ่งครับ ทิดยาวทิดยาวก็สิวัดเข้ามานะครับเก้าสิบเซนพี่น้อง เก้าสิบเซนมองเก้าสิบเซนนี่ ใส่ใส่ดำพอดีพี่น้อง ให้มันดวนหน้ามาทาง หน้าอยู่เมตรสิบเซน เวลาดำให้เราได้ยกซอยน้อยหนึ่ง ถ้ามันมีของหนักอีหลีบ่ได้ยกครับปลดดำปุ๊บเดียงบึ้มเลย ตรงใส่ดำนี่ครับทิดยาวสิวัดมาจากด้านหลัง ให้มันมามาอยู่เก้าสิบเซนนะครับ จาก จากจุดนี้มาหาทางด้านหน้าสิเป็นเมตรสิบ ให้น้ำหนักทุ่มมา ให้น้ำหนักทุ่มมาทางหน้าจักน้อยหนึ่งนะครับ ความสูง ความสูงจากเพลา รถขึ้นมาหาคานหลังคานตัวแรกนะครับ อยู่ที่ยี่สิบห้าเซนพี่น้องแล้วเราก็สิมาบวกเพิ่ม คานสำหรับตัวดำ มันก็สิวิดล้อรถพอดี วิดล้อรถประมาณ ฝ่ามือหนึ่งนะครับ ประมาณ สิบเซน สิบเซนพอดีนะครับความงามความสวย ก็สิมีค้ำมียึดแน่นะครับ แบบเพิ่มความแข็งแรงนะครับ ความสูงของเสาข้างอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนนะครับความสูงคันเก่าของทิดยาวแค่หกสิบ มันใส่ได้บ่หลายต้องได้มาเฮ็ดอันแนวบองเฮ็ดแนวบองขึ้นมาอีกใส่มันได้บ่หลายแต่ที่นี่ทิดยาวมาเฮ็ดทีหลังก็เลยเอาเลยแปดสิบห้าเลยนะครับความสูงขนาดนี้นะครับพี่น้องจุมันได้อยู่ประมาณตันสองถ้าเฮ็ดพูนหลังเตาได้ฮอดตันสี่ครับผมจะเป็นการบอกถึงรายละเอียดของแบบของรถอีแต๊กรถไถนาเดินตามให้กับ เอฟ ซี เนาะก็อาจจะได้ความเป็นความรู้เป็นแนวทางให้กับหลายๆท่านนะครับทิดยาวก็มาเฮ็ดตามคำสัญญาฝากให้ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์ทิดยาวเข้ามานะครับแล้วก็พี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิดยาวนำแน่นะครับเป็นกำลังใจให้ทิดยาวได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องได้รับชมได้ติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจทิดยาวมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ทิดยาวกะสิฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกท่านที่เขามาชมกะคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ถามติดสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับทิดยาวกะสิคอยเก็บรายละเอียดมาบอกเนาะนะครับอันนี้ฝนตกเลี่ยนพี่น้องเอาครับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ